เดินยิงไม่ได้บอกนะครับว่าจะยิงแบบไหน
แนวปืนนะครับ
แม็กกันเน่
กดแม็ก
แนวปืนกูแนวปืน
แนวปืนครับแนวปืน เอาเก็บเพชร
แม่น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  แม่น พอสติไม่อยู่มันไม่รู้จะก่อนหรือยิง ไปไม่ถูกแล้วแม่นแม่นแม่น หมายเลขหกครับหมายเลขหก ตอนเดินจะยิงก่อนหรือจะหยุดเดินหรือจะยังไงพี่เอายังไงพี่
ช่องข้างยิงพี่ช่องข้างยิงโดนเรา
ลั่นเลยเนี่ย
ช่องข้างแม่งยิงโดนเรา
โอ้ตายพี่ตายอย่างงี้ตายโอ้ช้า
ยังไม่ได้ลูดเลย
โอ้ยลูดเชือกก่อน
ยัง ลูดเชือกก่อน
โอ้ตายแล้ว
ลูดเชือก
เลือดพุ่งเลือดพุ่งเลือดพุ่ง
โดนเชือกก่อนโดนเชือกก่อน
ลูดก่อนเลยขัน
เชือกก่อน
เออเอาไปโอ้ยขาดแล้วมัดจนขาดแล้วเอาปืน
ปืนไปโอ้ตายยิงเลือดไหลไปด้วยเอายิงเลือดไหลไปด้วย
คุยแม่งเดือดจัด
หมดกระสุนหมด
เอา